วันนี้ชุมชน บ้านหนองประดุกของเราเนาะ
ครับ
ท่านได้เข้ามาเยี่ยมชมที่สวนนะครับ ผู้ใหญ่และก็ทีมงานแล้วก็ผู้ผลิตปุ๋ยนะครับ ซึ่งสวนภูพานเฮของเรานะครับ ได้ช่วยเหลือชุมชนก็คือได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของชุมชน ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีเยี่ยมนะครับ เหมาะสำหรับภูพานเฮของเราในการทำการอนุบาลพืชในระยะเริ่มต้นนะครับ ปุ๋ยตัวนี้นะครับดีอย่างไรนะครับ ปุ๋ยตัวนี้ก็คือปุ๋ยขี้จอกนะครับบดละเอียดนะครับ ได้จาก ท้องถิ่นของเราก็คืออยู่ที่
อ่างเก็บน้ำห้วยทรายขมิ้น
อ่างเก็บน้ำห้วยทรายของเราขมิ้นตรงนี้นะครับ
ครับ
โดยการที่เขามีเศษสวะหรือเศษพืชตัวนี้ลอยน้ำอยู่นะครับ จากนั้นก็ทำการเก็บขึ้นมาอยู่บนฝั่ง แล้วทำให้เขาเกิดการห
ครับ
มักตัวนะครับ เกิดปุ๋ยอัตราส่วน NPK เท่าที่ทราบก็คือ 613 นะครับ ซึ่งอัตราส่วนนี้นะครับมีความเหมาะสมยิ่งที่จะผมนะครับที่สวนเราใช้ในการเอามาเพาะต้นกล้าของภูพานเฮนะครับ เพราะว่าเมล็ดพันธุ์ของเขาเนี่ยเขาไม่ได้ต้องการในเรื่องของปุ๋ยที่ เป็นมูลสัตว์นะครับ หรือว่าปุ๋ยเคมีหรือน้ำหมักใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับ เราใช้ตัวนี้แหละครับ แล้วก็ไปผนวกกับซอยพลัสของภูพานเฮของเรานะครับนำมาอนุบาลเม็ดพันธุ์ตัวนี้ได้อย่างดี และแค่นี้แหละครับที่สวนนะครับ ความลับของเราที่สวนอยู่ได้เป็นปีๆนะครับ ต้นสามารถเจริญงอกงาม โดยการเพียงแต่รดน้ำเปล่าเท่านั้นนะครับ ซึ่งเป็นปุ๋ยที่ผมว่าสุดยอดเลยนะครับ ในเรื่องที่เราจะใช้ตัวเศษจอก เศษสวะลอยน้ำนะครับ มา ทำเป็นปุ๋ยสำหรับการปลูกนะครับ ตัวนี้ผมยอมรับเลยครับว่าทางสวนเราใช้ตัวนี้อย่างต่อเนื่องนะครับ ของผลิตภัณฑ์ของชุมชนเราครับผม
ครับผมครับขอบคุณครับ
ครับ จะ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากๆนะครับผมขอบคุณครับ